สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากสาวๆก่อนวันวาเลนไทน์นะครับ ถือซะว่าเป็น before Valentine จากผมนะฮะ เป็นของขวัญให้สาวๆเนี่ยนำไปใช้กับคนรักของคุณในวันสุดพิเศษคือวาเลนไทน์นี้นะฮะสำหรับผมนะผมจะให้ค่ากับวันพิเศษมากๆเลยนะฮะ มันเป็นในเมื่อมันเป็นวันสำคัญเนี่ยเราควรจะมีอะไรที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันพิเศษกว่าวันอื่นๆ และในเมื่อมันเป็นวันแห่งความรักเนี่ยนะฮะผมก็เลยเลือกท่ารักเด็ดๆ3ท่านะฮะมาให้สาวๆของผมนะครับเพื่อจะให้สาวๆเนี่ยเอาไว้ใช้บอกรักผู้ชายของคุณในวันสุดพิเศษอย่างวันวาเลนไทน์นี้นะฮะต่อให้คุณจะได้ของขวัญจากเขาหรือไม่นะฮะเพราะว่าผู้ชายบางคนไม่เหมือนกันบางคนที่ชอบเซอร์ไพรส์เขาอาจจะให้ดอกไม้พาไปทานข้าวพาไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไปเจอแฟนที่ไม่ชอบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยคุณเซอร์ไพรส์เขาเลยเซอร์ไพรส์เขาด้วยท่าใหม่ๆ3ท่านี้นะฮะ ถ้าใครเคยใช้แล้วก็ถือซะว่าฟังเอาไว้ประดับความรู้นะฮะท่าแรกที่จะใช้บอกรักได้ดีนะฮะสำหรับผมถือว่าดีที่สุดนะครับคือท่าที่ ผู้หญิงอยู่บนนะฮะอยู่บนนะฮะอยู่บนเนี่ยผู้หญิงสามารถถ่ายทอดความรู้สึกได้หลายๆอย่างแต่อยู่บนท่าเนี่ยมันจะพิเศษกว่าท่าอื่นโดยที่อยู่บนโดยการที่ผู้ชายนั่งอยู่นะฮะอาจจะนั่งอยู่บนเตียงนั่งอยู่บนขอบโต๊ะเหมือนผมหรือนั่งอยู่บนเก้าอี้นั่งอยู่บนโซฟาก็ตามนะครับแล้วสาวๆเนี่ยนั่งคล่อมเข้ามาโดยหันหน้าเข้ามาหาเขาอ่ะสมมติผมเป็นผู้ชายของคุณนะฮะแล้วคุณจะมอบของขวัญเขาเนี่ยคุณก็อาจจะเดินมาถึงตัวเองวันนี้มีอะไรพิเศษจะให้หรือสมมติเล้าโลมกันแล้วเข้าสู่บทบาทที่จะทำการบ้านจะมอบรักให้กันแล้วเนี่ยนะฮะคุณก็พลิกขึ้นมานั่งอยู่ข้างบนนะฮะพอนั่งคล่อมเขาเสร็จแล้วก็จับน้องเคสอดใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็โอบกอดเนี่ยสมมติคุณนั่งอยู่งี้ผมนั่งอยู่งี้ฮะคุณก็โอบกอดรอบคอเขาไว้นะฮะข้อดีของท่าเนี่ยนะฮะมันจะทำให้ผู้หญิงนะฮะอันแรกนะฮะทำให้ผู้หญิงเนี่ยหาจุดสัมผัส ความเสียวซ่านในน้องสาวของคุณได้เจอนะฮะแล้วคุณได้2นะฮะคุณได้เป็นคนคุมเกมควบคุมจังหวะควบคุมเกมนะฮะใครที่มีปัญหาเข้ายากมีปัญหาไม่เสียวมีปัญหาไม่เสร็จอะไรเงี้ยเวลาคุณอยู่ข้างบนเนี่ยเวลาคุณใส่น้องเคเข้าไปในน้องสาวเนี่ยคุณสามารถวนหาจุดเสียวของตัวเองได้หรือขยับซ้ายขยับขวาขยับขึ้นขยับลงหาตำแหน่งที่ไอ้เจ้าน้องเคเนี่ยมันจะไปโดนตำแหน่งความเสียวซ่านของคุณนะฮะและสาวๆรู้ไว้เลยนะเวลาคุณขยับไปขยับมาหาตำแหน่งจะวนจะขึ้นจะลงอะไรเงี้ยนะฮะผู้ชายก็เสียวนะฮะ ยิ่งคุณมีจังหวะดีๆทำช้าทำเร็วทำช้าทำเร็วอะไรเงี้ยมันได้อารมณ์กับผู้ชายมากๆนะฮะและที่ผมบอกว่าทำไมท่านี้ถึงใช้บอกรักได้ดีเพราะว่าเวลาคุณนั่งตักแล้วหันหน้าเข้ามาเนี่ยคุณสามารถโอบกอดคอเขาไว้ได้สามารถจับศีรษะเขากดเข้ามาที่หน้าอกคุณได้สามารถให้เขาดูดหน้าอกคุณได้ผมเคยสอนสาวๆไปหลายคลิปแล้วว่าหน้าอกของผู้หญิงและก็หัวนมของผู้หญิงเนี่ยเวลาถูกสัมผัสถูกเขาคลึงหรือถูกผู้ชายจูบหรือดูดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยหลั่งสารออกมาอย่างหนึ่งที่ชื่อว่า Love Hormone นะฮะแล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกรักและผูกพันกับเขามากขึ้นแล้วตัวเขาเองเนี่ยขณะที่คุณขยับอยู่บนตัวเขาแล้วคุณโอบกอดรอบคอรอบแผ่นหลังเขาอยู่เขาก็สามารถโอบกอดคุณได้ด้วยนะฮะมันเป็นการกอดกับกอดนะฮะกอดหันหน้าเข้าหากันหน้าอกแนบชิดหน้าตัวแนบชิดตัวน้องสาวน้องเคแนบชิดกันเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่มันโรแมนติกมากๆนะฮะคำแนะนำของผมเพิ่มเติมนะฮะ ให้ปิดไฟในห้องแล้วจุดเทียนหอมสัก 2-3 อันนะฮะจะบิ้วอารมณ์ได้ดีขึ้นนะฮะคู่ไหนชอบเงียบๆก็ไม่ต้องเปิดเพลงคู่ไหนชอบเสียงเพลงก็เปิดดนตรีโรแมนติกเบาๆนะฮะแล้วคุณก็ขยับช้าๆเนิบๆจูบไปด้วยขยับไปด้วยโอบกอดรอบคอเขาไปด้วยให้เขาดูดหน้าอกคุณไปด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นการถ่ายทอดความรักที่ perfect มากเป็นท่ารักที่มันสำหรับผมคือสมบูรณ์แบบนะฮะอ่ะมาถึงท่าที่2คล้ายๆท่าแรกผู้หญิงก็ยังคงอยู่บนเช่นเดิมนะฮะเพราะโจทย์ในวันนี้ของเราคือผู้หญิงบอกรักผู้ชายใช่ไหมฮะอยู่บนในที่นี้นะฮะไม่ใช่หันหน้าเข้าแล้วเป็นการที่อ่ะสมมติเขานั่งอยู่หรือนอนอยู่หรืออยู่ตรงไหนก็ตามคุณอยู่บนเหมือนกันพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะคุณหันหน้าออกนะฮะหันหน้าออกอ่ะสมมติผมนั่งอยู่อย่างนี้คุณถอยหลังเข้ามานั่งปุ๊บลงมาที่ตักผมน้องเคเข้าไปอยู่ในน้องสาวอย่างนี้นะฮะ ข้อดีของอันนี้นะฮะ สาวๆจะสามารถ ขยับจังหวะได้ดีขึ้นนะฮะไม่ว่าคุณจะแล้วคุณเวลาคุณยืนอยู่บนพื้นเนี่ยคุณจะไม่ค่อยเมื่อยมันจะไม่เหมือนเวลาคุณอยู่บนแล้วคุณนั่งยองๆหรือนั่งคุกเข่าผู้หญิงจะเมื่อยง่ายแต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณยืนอยู่บนพื้นแล้วคุณถอยก้นเข้ามาหาเขาแล้วเอาน้องสาวครอบลงไปบนน้องเคเนี่ยนะฮะคุณจะไม่เมื่อยคุณจะยืนขยับนานแค่ไหนก็ได้แล้วการถ่ายทอดความรักเป็นยังไงผู้ชายเนี่ยเขาจะสามารถโอบรอบเอวคุณไว้ได้หรือเขาสามารถใช้มือเนี่ยสอดเข้าไปด้านหน้าแล้วเล่นหน้าอกขยำหน้าอกคุณได้ปากก็สามารถจูบไซส์ตรงต้นคอหัวไหล่แผ่นหลังคุณได้นะฮะ win-win ทั้งสองฝ่ายแล้วมันเป็นการถ่ายทอดความรักอีกมิติหนึ่งที่เซ็กซี่หรือบางทีสมมติกำลังทำอยู่เนี่ย คุณบอกให้ผู้ชายกอดคุณหน่อยพอเขากอดคุณคุณก็เอียงตัวไปพิงเขาแล้วก็หันหน้ามาจูบปากกันได้ด้วยนะฮะมันอาจจะเป็นการจูบที่อาจจะต้องบิดคอนิดนึงยากนิดนึงแต่ว่ามันจะทำให้เกิดความสยิวกระตุ้นความเร้าใจได้มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะอ่ะท่าที่2ผ่านไปเป็น choice ให้เลือกนะครับมาถึงท่าที่3แล้วท่าที่3นี่อ่ะเรากลับไปนอนกันที่เตียงนะฮะนอนที่เตียงเนี่ยอันนี้เป็นท่าที่ผมเคยสอนไปในคลิปคลิปหนึ่งว่ามันเป็นท่าที่ผมชอบมากเป็นท่า signature ของผมเลยก็คือท่าที่นอนตะแคงผู้หญิงอยู่ข้างหน้าผู้ชายอยู่ข้างหลังนะฮะแล้วผู้ชายสอดใส่เข้าไปที่น้องสาวจากทางด้านหลังนะฮะท่าเนี้ยมันเป็นท่าที่โรแมนติกมากเพราะอะไรเพราะเวลาที่ เราผู้ชายเราเนี่ยนะครับเข้าไปที่ทางด้านหลังผู้หญิงเนี่ยมือไม่รู้จะทำอะไรไงก็ต้องไปโอบกอดเอาไว้นะฮะถ้าไม่โอบกอดก็ยกขาของผมมีอยู่2อย่างถ้ายกขาคือตอนจังหวะเร่งเร็วและเริ่มมันและจะยกขาแต่ถ้าช่วงกำลังนัวเนียนัวเนียอยู่เนี่ยขณะที่ขยับตัวเนี่ยผมก็จะมือไปโอบกอดเล่นหน้าอกและเช่นเดียวกันคุณสามารถหันมาจูบปากเขาได้เช่นเดียวกันนะฮะท่าเนี่ยเหมาะด้วยนะฮะกับผู้หญิงที่มีรูปร่างอวบผู้หญิงอวบผู้หญิงอ้วนหรือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยใช้ท่านี้นะฮะ จะช่วยให้คุณมีความสุขจากการสัมผัสและการ การที่ make love กันมากยิ่งขึ้นนะฮะหรือบางทีถ้าสมมติใครที่ไปเจอผู้ชายที่น้องเคใหญ่ยาวแล้วเวลาทำแรงๆแล้วเจ็บอย่างเงี้ยถ้าที่คุณนอนตะแคงอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยถ้าคุณหนีบขาลงเนี่ยน้องเคจะเข้าไปได้ไม่สุดแล้วคุณจะเจ็บน้อยลงแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าใครไปเจอน้องเคเล็กสั้นนะฮะหรือน้องเคที่ขนาดปกติที่แบบเข้าไปไม่ค่อยลึกในท่าปกติเนี่ยเวลาคุณนอนตะแคงหันหลังให้เขาเนี่ยถ้าคุณให้เขาจับขาเขายกขึ้นกว้างขาคุณอ้าออกเนี่ยไอ้น้องเคมันก็จะเข้าไปสัมผัสโดนจุดภายในที่มันกระตุ้นความสยิวให้คุณได้มากขึ้นเช่นกันเห็นไหมฮะสามท่าที่ผมเอามาฝากสาวๆของผมในวันนี้มีประโยชน์มากมายทีเดียวนะฮะใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับท่าเหล่านี้นะฮะผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Advance นะฮะ คอร์สเนี่ยจะสอนท่าอยู่บนแบบ Advance ต่างๆหลายท่ามากให้สาวๆได้นำไปปฏิบัติเพื่อให้ตัวคุณเนี่ยถึงจุดสุดยอดและทำให้ผู้ชายของคุณเนี่ยฟินได้จากการที่คุณเป็นคนควบคุมนะครับกับอีกอย่างหนึ่งนะฮะ มีบทเรียนที่สอนให้คุณพัฒนาท่า basic ให้เป็นท่ายากอย่างที่เมื่อกี้บอกท่าที่นอนตะแคงเนี่ยขาหุบขายกขาอะไรเงี้ยหรือท่ามิชชันนารีก็ตามเนี่ย ผมจะเอาความรู้จากประสบการณ์ชีวิตผมเนี่ยนะฮะมาสอนคุณว่าจะพัฒนายังไงให้สนุกและมีความสุขทั้งผู้หญิงผู้ชายถ้าสนใจอยากเรียนลงลึกก็มาเรียนในคอร์ส Bed Advance นะครับแต่อย่างวันนี้ได้ไป3ข้อแล้ววาเลนไทน์ที่จะถึงก็อย่าลืมไปทำการบ้านกันอย่าลืมไปมอบของขวัญมอบความรักให้กันและก็มีความสุขทั้ง2คนนะครับใครมีคำถามอยากปรึกษาผมนะครับถ้าคุณดูอยู่ใน Facebook ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างบนหรือถ้าคุณดูอยู่ใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างล่างนะครับหรือพิมพ์อันนี้มาก็ได้นะครับ @trainerweek นะครับแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับตอนนี้ผมเปิดกลุ่มลับกลุ่มใหม่แล้วเป็นกลุ่มที่3แล้วนะครับอยู่ใน Facebook เหมือนเดิมกลับมา Facebook เหมือนเดิมนะครับชื่อว่ากลุ่ม Secret Room Plus นะฮะถ้าสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มเนี่ยก็เช่นเดียวกันทักไลน์นี้มาแล้วมาสอบถามผมได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอให้มีความสุข happy ดีดาในวันวาเลนไทน์นะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณต้องการเพิ่มเสน่ห์ให้บทรักต้องการเพิ่มความฮอตความซาบซ่านกับเรื่องบนเตียง Bed Advance เป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคุณนะครับ คอร์สออนไลน์ของผมคอร์สนี้นะครับบรรจุ 10 บทเรียนที่อัดแน่นด้วยคุณภาพจากประสบการณ์ของผมนะครับที่จะสอนคุณให้เรียนรู้ถึงวิธีการเอาใจปฏิบัติการพัฒนาตัวเองให้เป็นสาวฮอตไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการใช้ปากนะฮะทำยังไงที่จะไปกระตุ้นเร้าน้องเคให้มันเกิดความเสียวซ่านสยิวมีอารมณ์แล้วแข็งตัวเต็มที่เทคนิคอยู่บนสำหรับสาวๆที่ต้องการหาจุดสุดยอดของตนเองให้เจอใน Bed Advance จะมีเทคนิคท่าอยู่บน มากว่า 10 ท่านะครับ ให้สาวๆ รู้จักขยับเปลี่ยน position เปลี่ยนท่าทางของตัวเองนะครับ ที่สำคัญนะครับยังทำให้ผู้ชายของคุณติดใจหลงไหลในลีลา การหมุนเอวล่อนเอว การบดการกดนะฮะจริตบนเตียง 2 สไตล์สำหรับผู้หญิงนะฮะที่ไว้ใช้กับผู้ชายสายรุกกับผู้ชายสายรับ ผู้ชาย 2 สไตล์เนี้ยจะมีความต้องการการแสดงออกที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นผู้หญิงต้องรู้ว่าจะทำยังไงถึงจะเผด็จศึกและมัดใจเขาได้ ผมยังคัดสรรศาสตร์ในการปรนนิบัติ ที่ผู้หญิงสามารถทำให้ผู้ชายมีความสุขติดใจหลงไหลไปไหนไม่รอดต้องกลับมาหาคุณที่บ้านเป็นประจำนะครับ รวมไปถึงเทคนิคการนวดปลุกอารมณ์ อันนี้ผมได้มาจากประสบการณ์ตรงของผมเลยนะครับ ว่านวดยังไงให้ผู้ชายสยิว จับตรงไหนกดตรงไหนบีบตรงไหนหรือถูไถตรงไหนที่จะให้ผู้ชายเนี่ยตื่นเต้นตื่นตัวทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่ในคอร์ส Bed Advance นะครับที่จะทำให้สาวๆเป็นสาวฮอตอย่างครบวงจร เป็นสาวฮอตแบบ perfect ที่ผู้ชายคนไหนก็ตามได้มาเจอคุณจะหลงไหลในฝีมือลีลา และเสน่ห์ของคุณทำให้เขาเกิดความเสน่หาในตัวคุณ แบบที่ว่า ยังไงก็ต้องกลับมาหาคุณทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันครับ